ครับวันนี้เราจะมาเที่ยว
แล้วให้ยัง
บึงกาฬนะครับ อยู่กับลูกใครไม่รู้ไอจอมดื้อจอมซนครับ
กระเจ้ามึง ถ่ายรูปมันต้องมีสีแดงกับสีขาวของกู
สลับกล้องจะได้ล่ะ
โอ้ลูก เคยเห็นละ จิตมาเขาจะลงไป
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนุยเสียป้อนะครับ วันนี้เราจะมาดูพาไปดู ด่าน ฝั่งไทยครับกับฝั่งลาวครับที่ติดกันนะครับ แต่ว่าน้ำโขงแห้งลงเยอะเลยครับ หน้าเทศกาลแข่งเรือน้ำจะเยอะเลยนะครับช่วงนี้ แต่ตอนนี้มันแห้งขอดไปเลยครับ ไม่รู้ว่าทางมันจะไปได้ไหมครับเขากั้นไว้นะครับ
ไอ้บุกใหญ่ จบกัน
กั้นวะ ถ้านั่นมัน โอ้นึกว่ามองเขาสร้างสะพานไทยลาว พูนไกลๆพอ นี่มันสุดห้วยตัวนี้ สุดห้วยแล้วสิไปใส่อีกวะ ผู้น้ำคือแห้งขังแล้วลงไปเล่นน้ำบอก ฮะนะ
บ่อยาพญานาค
พญานาคอยู่ใส่บุมีพญานาคอยู่แถวนี้
หนึ่ง
บ่มีเนาะ
อืม
โอ้โหตะกี้
เห็นว่าเขาเจ้าตัดเลย
สมพ่อเห็นบอตะกี้บ่าวนุ่ยขี่เรือไปเขาเว้นครั้งนี้มันตื้นเนาะพูดเขาเว้นอ้อมไปขี่ไปแล้วก็ไปขึ้นฝั่งลาวทางคุณ
เสือหนึ่ง
โอ้โห
วาระต้องตัดเขื่อน
<laughs> รู้สึกว่ามันจะเป็นทางตันนะครับ
วาระ ตัดเขื่อนเลย
ไปต่อไม่ได้นะครับ
ไปต่อไม่ได้อย่างตัดเขื่อนเลย
นี่ครับ <laughs> สงสัยต้องผิดหวังแล้วครับงานนี้ครับ
เขาจะไปได้จังไงวะ
เป็นทางตันนะครับ สรุปแล้วครับไปไม่ได้ครับ ลงไปเอาถ่ายวิวบรรยากาศ
ขอไปด้วย
ไปด้วยก็ลงสิ
ไปไปละ
ฮะ
ไปละอย่างติดเหว
สิลงทางไหน สิลงไปเบิ่งแล้วซิเขาเฮ็ดหยังกันอยู่ใต้ ครับ
ไป ก็ไปเอง
ลงทางไปก็ได้ ทางตันครับไปไม่ได้ครับ
ประตูวะ
ฮะ
ไม่ได้ปิดประตูอ่ะ
บ่ปิดก็ได้เดี๋ยวก็กลับละ นู่นครับท่าด่านฝั่ง สปป.ลาวครับ นี่ครับฝั่งไทยจะอยู่ข้างนี้นะครับ นู่นครับเรือ แต่ว่าไม่รู้ว่าสะพานเขาจะข้ามสร้างข้ามตรงไหนครับ ถ้าด่านพันลำมันต้องอยู่ตรงหน้านะครับ แต่ว่าฝั่งนั้นมัน บรรยากาศน้ำน้ำโขงมันจะแห้งครับ โอ้เรือดูดทราย
อืม
นี่เห็นบ่เรือดูดทรายครับ
เรือทั่วไงนำ
นี่เรือเขาเจ้าไหลมองบ่
เห็นบ่
ใส่
นี่ดิเห็นว่านี่
เออ อ่าเมื่อมันทำมาได้
ว่าแล้วตาเลยตาทองตาเครือเลย
ไม่ได้เลยครับ ตัดขาดเลยครับ น้ำไหลน้ำมันไหลออกมาจากตรงนี้นะครับแล้วก็ส่งลงสู่แม่น้ำโขง ไม่รู้เขาเรียกห้วยอะไรครับ
ห้วยแม่น้ำโขงมั้ง
แต่ว่าน้ำมัน ไหลออกมาตรงนี้ครับ
อือห้วยแม่น้ำโขง
เห็นไหมครับมันจะมีทรายเกยตื้นครับ
รู้สึกไปฟังเราได้จัง
โอ้โห เห็นแล้ว
เนี่ย
พูดเขาเฮ็ด
เห็นบ่
ที่เราเห็นแมคโครสองคันเห็นบ่
เห็นละ
เขาเฮ็ดสกายวอล์กออกไปบ่วะเขาเอิ้นว่าหยังวะ
เขาจะเชียร์สะพานมอง
เขาก็บ่เฮ็ดสะพานเขาจะจ่อ ใกล้เนาะ
แล้วมาคุยคุยจอดด้วย
ตักทรายอยู่หั่นเด้
ฮะมันคือตักสะ
โอ้เขาเฮ็ดกันตลิ่ง
มันคือตักสะ
แต่ว่าทางสปป.ลาว เห็นไหมครับแดงๆนะครับตลิ่งมันจะขาด
พูดดิ พูด ไปเรื่อยเบิ่งเรือ
น้ำเซาะ
เรือน่ะ นั่นเป็นเรืออย่าง
พุ่นน่ะเรือเขาข้ามไปข้ามมาเรือ
เรือ
เรือลาว
นี่นะเรืออย่างนี้
อันนี้เครื่องดูดน้ำ ประปา สรุปว่าไปไม่ได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้นะครับ
ไม่เขียนก็จะเขียนไว้อย่าง
อย่าลืมติดตามนะครับช่องนุยสปอร์นะครับช่องใหม่ครับ
เห็นผู้นำ
กดติดตามให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวมีโอกาสจะข้ามลาวไปถ่ายประเทศลาวให้ดูครับ สวัสดีครับแค่นี้นะครับดูคลิปหน้าครับ